เ้าระวังในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของการนำสินค้านะครับหรืออะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาจรรักรแล้วก็อย่างที่พวกเราทราบดีนะครับสานการณ์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเมืองเราจะต้องเพิ่มความรับผิดชอบ เคยเค,ย,คยมีข้ามนโน้นมาไม่ได้ถ้าข้ามมาก็าถือว่าเป็นการบุกรุก,ะกอะไรนะก็มาเลเข้ามีฝั่งฝั่งทางทางด้านทางนู้นแล้วก็เขาเข้ามาตัดต้นไม้ในบริเวณของไทยครับ บริเวณริมริมรั้วคือเขาสามารถออกมาสังรกบอยู่ที่สถานมาลเดีอยาหลับกันเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดขึ้นมาถนนเทียมของเามีด้วยใช่ไหมครับผมจะมีถนน ก็็จะเปนายายวันนี้ก็ผมได้ร่วมกับทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการเฝ้าตรวจชายแดนนะฮะไม่ว่าจะเป็นปร้อยปชดที่4นะครับร้อยต่อจดอชุดเฝ้าตรวจนะครับของตชดแล้วก็ทางตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับก็ได้ร่วมกันนะ,ะไปตรวจที่ด่านพรมแดนระหว่างประเทศนะครับได้เน้นย้ำภารกิจหน้าที่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่รัฐบาลโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีประวิตรวงสุวรรณ ท่านได้กำชับนะครับเรื่องของอาการเพิ่มความเข้มเพื่อสกัดกัน้นการลักลอบเข้าเมืองทางช่องทางธรรมชาติหรือผิดกฎหมายรวมถึงเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายต่งตางๆด้วยแล้วก็ได้ลงพื้นที่นะครับมาดูอรมแดนระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็ในส่วนของช่วงหลักเขตที่52เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรั้วนะครับที่เป็นกำแพงคอนกรีตแล้วก็ลวดหนามนะก็มั่นคงแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองนะครับโดยผิดกฎหมายได้นะอีกส่วนหนึ่งก็คือล้วด้วยคนนะก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้จัดชุดจอยุุดนะครับเฝ้าตรวจนะในระหว่างพรมแดนนะครับชั้นในก็เราก็ยังมีในเรื่องของจุดตรวจหมู่บ้านโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยฝ่ายปกครองโดยอ,อสอนะครับตำรวจปูชนท้องที่นะในการตั้งด่านตั้งจุดสกัด แล้วก็ได้เน้นย้ําเรื่องของการแจ้งเบาะแสนะครับซึ่งถือว่าขณะนี้ในพี่น้องประชาชนก็มีความตื่นตัวแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับพบเห็นอะไรที่อาจจะเป็นเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็แจ้งทันทีเราก็มีชุดที่จะออกไปพิสูจน์ทราบนะครับโดยเร็วนะวันนี้ก็คิดว่ามีความมั่นใจนะครับในเรื่องของการร่วมมือกันปฏิบัติเป็นอย่างดีครับ